ข้อ ยี่สิบสาม ครับก็มีคนขับรถจักรยานยนต์นะกำลังเลี้ยวด้วยความเร็ว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนราบและเลี้ยวโค้งณจุดที่มีรัศมีความโค้งของถนน ยี่สิบ เมตร โอเคความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงเนี่ยคือ สิบนะเพื่อหลีกเลี่ยงการถลายเขาต้องไม่หักเลี้ยวจากระนาบแนวดิ่งเป็นมุมที่มากกว่าเท่าใด เริ่มต้นครับสมมุติว่าอันนี้เราทำแบบจำสูตรไม่ได้ก็แล้วกันนะเพราะว่าถ้าจำสูตรได้มันก็ไม่ไม่รู้จะสอนอะไรนะครับก็ตีว่าเราจำสูตรไม่ได้ก่อนนะครับ ก็อาจจะวิเคราะห์กันคร่าวๆนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เริ่มเริ่มใหม่มาก โอเค ตรงนี้คนกำลังเลี้ยวโค้ง เอียงทำมุมค่าหนึ่งอยู่ นะครับอุ้ย ตรงนี้มุมเซตา โอเคถ้าไล่ดูเนี่ยสมมติว่าตรงนี้จุด ซี เอ็ม เนี่ยอันนี้ เอ็ม จี แล้วก็มี N แล้วก็มี เอฟ เอส นะครับ เอฟ เอส เนี่ยกระทำในแนวชี้เข้าหาจุดศูนย์กลางครับ ศูนย์กลางของการ เคลื่อนที่ตรงนี้เพราะว่า ต้องการที่จะป้องกันไม่ให้วัตถุถลายไง เอฟ เอส เนี่ยกระทำในทิศชี้เข้าหาจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งวงกลมตรงนี้ป้องกันการถลายครับชี้ทิศนี้ โอเคนะแล้วก็ N ดันขึ้น เอ็ม จี เป็นแรงโลกดูดที่โลกดูดวัตถุนะ แน่นอนคำอธิบายก็คือว่าอ้าวแล้วมันจะนำไปสู่มุมเซตายังไงครับตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่า ถ้าวัตถุมันกำลังเคลื่อนที่อยู่เนี่ยนะแต่ว่ามันไม่หมุนลักษณะที่ว่าคนเนี่ยไม่ได้ล้มนะ ไม่ได้หมุนรอบจุด ซี เอ็ม เนี่ยนะ เราก็ต้องรู้ว่า ซิกมาโมเมนต์ ต้องเท่ากับศูนย์ แต่ว่าซิกมาโมเมนต์ตรงนี้เป็นโมเมนต์รอบ ซี เอ็ม นะ โอเคนะนะครับในในในความเข้าใจก็คือแบบนี้เพราะงั้นเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ take moment จุดอื่น อ่ะเราลอง take ดูเราก็อาจจะเราเราจะเห็นว่ามันมันไม่เท่ากับศูนย์หรอกแต่ว่าซิกมาโมเมนต์รอบ ซี เอ็ม ยังต้องเท่ากับศูนย์ครับถ้าคนเนี่ยต้องการที่จะไม่หมุนรอบจุด ซี เอ็ม นะครับก็คือไม่ล้มอ่ะนะ โอเค เพราะงั้น ทำยังไงอ่ะซิกมาโมเมนต์รอบ ซี เอ็ม ต้องเท่ากับจะถึงจะเท่ากับศูนย์แล้วก็ต้องรู้ว่าโอเค เอ็ม จี เนี่ยมันผ่านจุด ซี เอ็ม อยู่แล้วหนึ่งแรงตัดไปนะครับโอเคโมเมนต์จาก เอ็ม จี เนี่ย โดยที่จุดหมุนเป็น ซี เอ็ม ก็เท่ากับศูนย์อยู่แล้วแต่ว่า N กับ เอฟ เอส เนี่ยอันนี้เป็นสองแรงที่ถ้าเราพิจารณาเป็นสองแรงย่อยเนี่ยมันไม่ผ่านจุด ซี เอ็ม หรอกแต่ว่าการที่เรารู้ว่าซิกมาโมเมนต์รอบ ซี เอ็ม เท่ากับศูนย์เนี่ยเราจะได้ว่าสองแรงเนี่ยยังไงมันก็ต้องบวกกันแล้วนะครับ บวกกันแล้วได้ แรงแรงหนึ่งที่ผ่านจุด ซี เอ็ม แน่นอนนะครับอันนี้คือ N บวกกับ เอฟ เอส โอเคพี่อาจจะใส่เวกเตอร์ทุกอันก็ได้อะ เอ็ม จี นะครับใส่ทุกอัน อือหือเพราะฉะนั้นอ๋อเราสามารถที่จะมองสามเหลี่ยมนี้ดูนะมองสามเหลี่ยมนี้ครับสามเหลี่ยมนี้นะ แล้วบอกว่าอ๋อ tan theta เนี่ย จากตรงนี้เราสรุปได้ว่า tan theta เนี่ยมันเท่ากับ เอฟ เอส หารด้วย N ได้ แบบนี้ โดยที่ เอฟ เอส เนี่ยก็เท่ากับ เอ็ม วี กำลังสองส่วน R เป็นแรงเดียวครับที่ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าหาจุดศูนย์กลางความโค้งตรงนี้เนี่ยนะ แล้วก็ n n เท่าไหร่อ่ะ n ก็ต้องเท่ากับ mg อยู่แล้วครับตรงนี้ mg อ่ะก็นี่ไง ได้สูตรมาแล้วนะครับว่า tan theta เนี่ยมันจะต้องเท่ากับ v กำลังสองหารด้วย rg โอเค เพราะงั้นถ้าใครจำสูตรได้ เปิดมาข้อนี้เนี่ยก็แทนสูตรนี้แหละนะครับ ก็จบแล้ว tan theta เท่ากับ v กำลังสองส่วน rg อันนี้เป็นเซตาที่มากที่สุดที่ที่เราจะสามารถเลี้ยวได้นะครับ เป็นเซตาที่มากที่สุดที่จะสามารถเลี้ยวได้ ถ้าเซตามากกว่านี้เนี่ยหรือเอียงมากกว่านี้เนี่ยล้มแน่นอนนะโอเค ก็แทนสูตรก่อนครับ v กำลังสองส่วน rg นะ v กำลังสองเนี่ย v เขาให้เป็น เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงมา อันนี้ก็เป็น เจ็ดสิบสอง คูณด้วย ห้า ส่วน สิบแปด โอเค ได้ ยี่สิบ นะครับ ก็ ยี่สิบกำลังสองคูณด้วย r รัศมีความโค้ง ยี่สิบ นะครับ คูณ g ก็คือ สิบ อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็แทนเลขก็ได้เท่ากับ สอง นะครับ เพราะงั้นเซตาเท่ากับ arc tan สองครับ